สบายดีพี่น้อง
บ่เมื่อสิ
สบายดี เอฟ ซีทุกท่านเด้
อีนางสิไปใส่ลูก
อ
อ่ะสบายดี สบายดี เอฟ ซี สาวแพง
สบายดีปาดุงทุกท่าน
อ่ะสบายดีเด้อลูก
เอฟ ซี ปลาแพงเนาะ เอฟ ซี บ่สุขุสุคน
อีนางสิไปใส่สาวแพงนี่สบายดี เอาถามน้องลิงลิงดูสาวแพง
น้องลิงไปใส่ลูก
น้องสิไปใส่ลิงลิงสิไปใส่ลูก อยากกินหมูกระทะเอาว่าดังๆลูกว่าดังๆกันอยาก
โอ้ยอยากกินหมูกระเทีย ลิงลิงจมอยู่สองสามมื้อมื้อที่บัด
อีนางอยากยังลูกว่าดังๆ
อยากกินหมูกระทะ
ว่าดังๆให้แม่ได้ยินนะ ว่าดังๆเด้อลูก
นี่แหละนี่สิได้ไปกินละลูก
สิแม่ลิงลิงสิพาไปกินเด้อมึง
ดีใจ
สบายดีป่ะลูกอยากกินหมูกระทะ
ดีใจหลาย
หมูกระทะสะบ่
สบายดีพี่น้อง
มาอีหลามามา
มื้อนี้สาวแพงเนาะ
อีหลาสิไปไสมื้อนี่
สิเอารถ
ป้า ส่งผม
พาทีมงานไปกินเลี้ยงกันมื้อนี้เนาะพี่น้อง
อีหลาสิไปไสลูก เสียงดัง
เบิ่งอาวข่อยก็
ดมมือ ดมมือ ดม
เมื่ออย่าเห็ดพ่อใหญ่ ไปสิไปเห็ดพ่อใหญ่ เย็บเลยเห็ดไปเห็ดเนี่ยน่ะ
นี่ สาวแพงออกรถมาก็ดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องได้พาทีมงานไปเปิดหูเปิดตาโอ้ย
ขอบใจจ้าขอบใจจ้า
ออกมาแต่ทวีตกับพาไปเที่ยวพูนจนฮอดท่าแขกเนาะพี่น้องเกือบฮอดเวียงจันทน์วัดศรีโคตร
ไปวัดที่โคตร ไปวัดที่โคตร
เดินเดินทางไกลมือนั้น
เดินทางเถื่อที่ซองกับไปกินเลี้ยงพี่น้อง
เต็มลำรถแน่นอนมือนี้เจ้าแพง
เบิ่งพาบ่าวอันพาไปเบิ่งบ่าวน้ำโศกพาเที่ยวก็ นี่ พี่น้อง นี่บ่าวน้ำโศกสิพาเที่ยวมื้อนี้ ไปไป ขึ้นรถได้ รอเฮิงแล้วนะพี่น้อง เดินทางเข้าเมืองมื้อนี้ไปกิน หมูกระทะอยู่ที่ร้าน มื้อนี้ดินเนอร์นอกบ้านเนาะพี่น้องว่าภาษาอังกฤษกับดินเนอร์นอกบ้าน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าสิไปพบทีมงาน จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณผ่านช่องสาว
เลย
แต่งตัวหล่อแท้แพง
แพงเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะที่ว่าให้ทีมงานเฮามื้อนี้ไปครบเบิดเนาะพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องยังมีกัปตันพี่น้อง
เลย
กัปตันแล้วก็พ่อน้องดีดีโตะแล้วก็แม่น้องดีดีโตะพี่น้อง
โอ้ยมาทันอยู่บ่พอน้องดีดีโตะกับแม่น้องดีโตะน่ะเลาะทำบุญเบิดมือยังบ่มาอยู่
ไปเบิ่งไปชมพี่น้องเนาะบ่แพงก็ดีใจหลาย ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่ดีใจเนาะมื้อนี้สิได้ไป
บ่แล้วบ่เอาไปนำได้ บ่แล้ว
พบคนพี่น้องเซลๆรอจานคิดตอนนี้นะ
บ่เอาไปนำ
มาฮอดร้านแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังกาเกียมต่อโต๊ะพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่ามากี่คนมาจักคนเนาะบ่ทันนับพี่น้อง ร้านหมูกระทะเนาะพี่น้อง อยู่บ้านปักซองเลยพี่น้องเด้อ เดินทางมากับสิบกว่ากิโลเนาะ มาสู่เอาบ่าวกัปตัน บ่าวกัปตัน
สบายดี เอฟ ซี น้าสาวแพงเนาะพี่น้องมื้อนี้กะกัปตันกะมากินหมูกระทะเนาะทั้งน้าบ่าวน้าสาวชวนกับบ่าวแพงชวนมากินพี่น้อง
โดยคุณแม่
ขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี
คุณแม่คุณแม่ทั้งสิงคโปร์เลี้ยงนะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสิงคโปร์เนาะขอบพระคุณหลายๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสั่งให้ลูกปุ๊บให้ขึ้นเนาะทีแน่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดย โดย โดยค้าขายก็ให้ค้าขายดีเนาะ
คุณแม่เนาะสาธุ เพิ่นค้าขายยังไง
ค้าขายกับข้าวกับน้ำ ให้ลูกค้าหลายๆเด้อคุณแม่
บ่อยาก บ่อยากค้าอาวุธสงครามบ่
<laughs> ตอนนี้กำลังเนาะทีมงาน โอ้ยกำลังสับสนอึกกระถือ พิเศษพิเศษแมนผู้นี้สองมือเลย โอ้ ว่าแซงกับสองมือลูกค้าก็ บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องมีหนึ่งโต๊ะ สอง สามสี่สี่หาเนาะ สี่หา
เพลง
ตอนนี้หมอมาแล้วพี่น้องกำลังตั้ง
เพลง
หมวดไรแล้วพี่น้อง ขอขอบพระคุณไปทางคุณแม่เด้อ
ขอว่าขอบใจหลายๆเด้อคุณแม่เด้อโอ้ย
มามื้อนี้สุภามากันสามคนมาอีหล่าป้าป้าแล้วก็
ว่าละสามคน
สาวแพงเนาะ
ในในครอบครัวเนาะในครอบครัว
บ่แม่นในครอบครัวเฮามาสามคน แล้วก็
อันนี้หล่ะ
การนี้ก็เป็นญาติพี่น้องเนาะ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บแห้งมาเด้อทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์มากินนำลูกๆเด้อแซ่บ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
แซ่บแห้ง
มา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  มาซอยมายัวน้ำกันนะพี่น้องมามา อ่ะยัวยัวแล้วพี่น้องเนี่ยตอนนี้ยัวยัว
กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วบอกจะคน มานี่มานำกันจะคน
เออ
นับประชากร
มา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 พี่น้อง
ไอ้ประชากรมานำกันจัง
กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดบ่
สองสี่หก
ก็เอามาบวกใส่กันที่
สองสี่หก
นั่นก็สองนั่นก็สองเป็นสี่หก
โอ้เขาบวกเองเขา
อืม
เขาอย่าไปบวกต่อ เขาบวก
โอ้เตาทั้งนี้คือสี่โอเคอยู่เนาะเตาทั้งนี้เนาะ หืมสวดเห็ดจักปังอยู่เนาะทั้งนั้นสวดว่าได้เงียงลังแงง <laughs> หัวมุมบ่ สาวแพงก็บอกแพงเยอะเตาบ่บ่บ่โอเคบ่ได้เงียงลังแงง
แปลว่าบุขาดวงดีเนาะครับวันนั้นนะน้องเหมือน
สงสัยมันเงียงมาหาทางการขีด
มันมักแยงแสงลังปี
มานำกันรวมแล้วพี่น้องมีสิบแปดคนพี่น้อง มาสิบแปดคนเนาะ
อย่าปล่อยมันขาด
งานนี้ คักหลาย จัดหนักจัดเต็ม จัดหนักกว่าก่อนตอนสะแพงมาตอนดำนาแล้วนะพี่น้องตอนดำนาแล้วมา สิบสองสิบสามคนอันนี้มาสิบแปดคน
ว่าแล้วเกือบฮอดสิบ
หมอทางสะแพงเนาะเงียงสงสัยเงียงไปหาผู้ทางป่าดำป่าเหมาเนาะ
กินน้ำปลาแซ่บๆเด้อพี่น้อง
เพิ่นเลยเอานาฬิกาเอานั่นเอานี่มาให้เขาเสา ห้าพันเพิ่นว่าเอาเราบ่ซื้อหาศูนย์น่ะออกสองงวดเรียงเลย
แซ่บพี่น้อง
อันนี้พระอาจารย์แล้ว
คนก็กำลังทยอยเมื่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปิดเพิ่นปิดสี่ทุ่มเนาะ
เขาว่า เขาว่าโอ้ขน้อยบ่ได้ซื้อซับเอาว่า
ตอนนี้ก็
แรงมาบอกใหม่เด้อพระอาจารย์เด้อครับว่า
สามทุ่มแล้ว
นอนเพราะว่าพันนี้ผู้เฒ่ามาซื้อ
เหลือแต่โต๊ะสาวแพงเนาะ
มาซื้อของบ่ให้เข้าใจ
ยังยาวเหยียดเลยบ่ทันมีไฟดอน
เอาซะเลขสิงครับแม่ผม
จ้ากินนี่แม่จ้าจ้า
เราบ่จักผู้เฒ่าเลขสิง
ลิง ลิงกับลิง
แขนหอยกันหนึ่งศูนย์ตัวแล้ว
น้องก็ถือว่าโอ้ย
โอ้ยผู้อยากมากิน
ของผู้สาวเอามาให้เนาะมันกับบ้าน
ผู้อยาก
มาเดิกมาเดิกโพดละรับ
เจ้าหนึ่งแสนน่ะมา
แปดโมงนี่แม่นรับฮอดเวลานั่งรับ
อยากกินหมูกระทะแต่มารับ
แต่พันนี้พระอาจารย์นี่กะ ให้เฮา ให้เฮาเสาพวกนาฬิกาพวก
เมื่อนี้พิเศษน้องติ้วก็มา
หาศูนย์
สองคนนี่ก็ย่างเผื่อซาแพงเด้อคือสวดแท้
บ่ต้องห่วงเสาแพงร้านเขายังเยอะ
อ๋อต้องมาคูณกันอยู่
เออ
ป้านั้นยังบ่ทันบ่าวแสง
สิบสองสิบสองหัวหิน บ่าวแพงกับสิบสองหัวหินบ่าวแสงกับสิบสองหัวหินไปกินข้าวนำกันนี่ต้องเศร้าสี่หัวหิน
เอาไหม
แซ่บพี่น้องเอ้ยผมกินเลยมันอ้วน
ต้องค่อยๆกิน ให้แน่เลยตอนนี้จับ
บ่าวกัปตันนี่เสียงดังเนาะแม่น้องลิงมาใกล้เนี่ยเสียงดังน่ะเฮ็ดอีหยังน่ะ โอ้ยยังอายกล้องกูแน่
เอ้ย อีหยังไงนี่
อย่ามาลวนลามกันนะ
กินอีหยังบ่ใส่เสือน
<laughs> บ่าวกับ
เหมือนน้ำส้มพ่น
เอ้ยนายกูอันชึบชึบสับสับได้ได้ได้
อืม ไปซ่อมแต่เขา
ปุ๊บปับปุ๊บปับดีดี
เกรงใจผมวิโก้หน่อยเด้อ
เออ
อืม
เอาเห็ดยังกันนอสุนเจ้านอ สบายดีปาลูกทุกท่านเนาะโอ้ยมื้อนี้ถือว่าสุด
หืม
สบายดีอีกครั้งที่สองเลยพี่น้อง
ยอดดี แซ่บแห้ง ยายสีดีมุกดีใจหลาย
มื้อนี้พาคนท้องมากินน้ำพี่น้องยายซีเนาะเป็นเมียของเมียของบ่าวหน้าแหล้วเนาะ ได้จักเดือนแล้วได้จักเดือนแล้ว โอ้เพิ่นท้องแปดเดือนแล้วพี่น้อง ยังอีกเดือนเดียวก็คลอดเนาะ
บอกเลยง่ายแน่หมูทองนะเจ้าว่า
เบิ่งไปเบิ่งมาเดี๋ยวเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งอยู่ในวงนี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งจนจบคลิป <laughs> น้องลิงรับก่อนหมูเนาะผู้ว่าอยากกินหมูกระทะ
แสบแห้งโอ้ย
มาเด้อ เอฟ ซี เบิดสู่สู่ทุกคนเนาะ
แซ่บดีบ่แพง
แม่นเลยมากินนำกันครั้งแรกพี่น้องบ่าวแพงกับทีมงานก็ได้มากินนำกันเนาะก็อบอุ่นและก็ดีใจก็ขอขอบคุญขอบคุณทางคุณแม่เนาะที่เฮ็ดให้มีความอบอุ่นและก็อิ่มท้องในมื้อนี้เนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย
ทางช่องสาวแพงเนาะพี่น้องก็ เอฟ ซี สาวแพงเบิดสุขูทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจตลอดเนาะอันนี้ก็มาเด้อมากินนำกันเบิดสุขูทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี สาวแพงเนาะทางคุณแม่
สาวแพงนะเป็นครั้งที่สองเนาะที่มากินหลายคน มาครั้งแรกก็มากับเขาปาลีเนาะช่วงดำนาแล้วนะก็มาเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะที่มาหลายคนมากับทีมงานค่ะนะแต่สาวแพงก็มาสองเถื่อสามเถื่อแล้วเนาะพี่น้องลังเถื่อก็มานั่งกินกับน้องบูมสองคน นี่เป็นครั้งที่สองที่สามนะแต่มาหลายคนเนี่ยเป็นครั้งที่สอง
รอบนี้รอบพิเศษรอบ
น้อง น้องบูมน่ะบ่ได้มาน้ำหมูจักเถื่อเนาะนี่คนหลายนี่เพิ่นสิเผาเฮือน แล้วก็เอาน้องอยู่เฮือนเนาะสาวแพงสิพามาแบบพิเศษพิเศษพาเพิ่นมาคนเดียว <laughs> ลูกสาวเอ้ยเพิ่นมากินก็ได้มานั่งกินกับแม่ปดโปด
ความจริง
อ่าตัวจักเตาหนึ่งสองสามสี่สี่เตา
สี่เตา
อ้าวโลสโมกโลสโมกอิหยังก็ส้นจอก
ทูทีโรสมอ
สโมกวีสโมกวี
ตำไปจิรูสโมกตำเขาก็เรียกเขาก็ว่าแต่ตัวซนตัวซนซนซนตำ
เอาระยองแล้วกัน เดี๋ยวมันจะกระจาย
หาอะไรอยากว่าเอาได้ไหมเนี่ยมาเบิ่งแหวบแหวบนั่งยำเนี่ยแค่ตะลุกมีบ่
หาแนวจากว่าว
บ่มีแคนตาลูปได้มีแต่มะม่วง
อีหยังอันนี้นะ
ว่าวไพ่ก็เลยหาแนวจากว่า ว่าแต่แนมหนามีมีว่าวโลด
เคยเท้าเนี่ยมึงมีอย่างหาอะไรอยากว่าเอาแล้ว
ว่าอยากว่าวแต่ว่า
เว้าหยัง
แต่ละมือเขาบ่ได้งามปานนี้
อืมเอ้ย
มื้อนี้มันคือแหลมกว่าเก่าวะฮะ
<laughs>
แหลมสาด
จากหัวเด้อ โอ้ย บ่แม่นเจ้าอันสายตาเจ้าเอียงบ่
บ่เอียงหรอก
หันมาหันว่า
แล้วบ่เทียง
โอ้ยก็เอียงเบิ่ง เอียงเอียงจนมองเต็มตานี่แหละ
บ่แม่นเมาเด้อเฮ้ย
โอ้ย
พี่น้องมื้อนี้แปลกๆเคยเฒ่ามาส้มว่าเมียงาม
ได้เมาได้มือดอก
นี่เมาแล้วว้าวเจ้าน่ะปากหวานเด้อเจ้า
บ่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะมาหลายปีแล้วเพิ่นว่าเห็น ใส่เสื้อสีดำมันจะใส่นำมาจ้ะ ตอนแรกก็บ่ปานใดบอกว่าโอเคโอเค
ยอดถึงความเก่า
มันมาตอนนี้โอเคกว่าเก่าอีก ว่ะ
โอ้ย
แหลมกว่าเดิมหรือเปล่าวะ ฮะ เอาบัดนี้เอา
<laughs> เงานอนบ่
จ้าจ๋า
ยังก็
จ้าจ๋าเห็นยังจ้าจ๋าเห็นยังลูก
เงานอนบ่
รับไหม จ้าจ๋ารับไหมเหรอ
เงานอน
ถึงงานว่าเก้าอี้กระจายวะ
แต่ละคนก็สิอิ่มเลยนะพี่น้อง ซึ่งจะลึงจึงลิงแบบนี้
สงสัยจะอิ่มแปร่แล้ว
ไผจะจานหมด
ก่อนจะปิดคลิปก็สาวแพงก็ขอขอบพระคุณไปทางคุณแม่สิงคโปร์เด้อ
ผู้ใดนอน ว้าย
ที่เลี้ยงลูกหลานเนาะ
ข้างงานในหนังตากระย่อนเลย
ขอบคุณอะไรเด้อคุณแม่เอ้ย มาเออซอยเกื้อหนุน เจือจุนเนาะครอบครัวใหญ่ๆนั่นนี่ ครอบครัวใหญ่แล้วแม่เอ้ย
เจอวันใหม่ได้เนาะ
มีทั้งญาติพี่น้องครอบครัว ใหญ่ซ้ำยังยังบ่หมดนะแม่เอ้ยครอบครัวใหญ่อีหลี
ยังพามาบ่หมดรถบ่
ยัง ยังมายังมาบ่หมด
เออรถรถมันน้อยโพด
ทางลูกหลานก็เอา
ลูกหลานน่ะหลาย
นี่เจ้าฮู้บ่แม่พวกนี้แหละที่อันซื้อเป็ดซื้อปลาซื้อข้าวปุ้นอิหยังให้อันทางลูกหลานเจ้านะ แม่สิงคโปร์นี่แหละ
โอ้ยขอบอกขอบใจหลายแม่ เป็นบุญคุณอีหลีนี่โอ้
ที่คอยเอาเป็ดเอาหยังไปให้ตะกี้อะเด้ พวกเป็ดพวกปลาน่ะเด้
เออมา
ท่านแม่เนาะที่ซอยเรือมาตลอดเนาะดูแลลูกหลานมาตลอดเพราะว่าเรื่องอยู่เรื่องกินหรือเรื่องการพัฒนาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติเนาะ
โดย
แล้วก็มาฮอนี้สาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะที่ว่าเฮ็ดให้ ทีมงานบ่าวแพงเนาะบ่าวกัปตันสาวแพงปลาเมาแล้วก็เบิดสุผู้สุคนมีความสุขพี่น้อง
โดย
อิ่มหนำสำราญเนาะก็ขอให้แม่มีความสุขไปนำเนาะก็
โดย
ขอ
กัปตัน กัปตันอวยพรแหละเนาะ
โดย
ก็ขออวยพรอีกรอบสองก็ได้ ให้แม่ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ แล้วก็เฮงๆรวยๆเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะที่ที่แน่ๆคือขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย
แม่น
สุขภาพแข็งแรงก็คือว่า
เจริญแล้ว
มัน การเงินการงานตามมาทีหลังเนาะพี่น้อง
โดย
ที่ตามมาเนาะคันสุขภาพแข็งแรงถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงคือกัปตันในการเงินการงานหาย
<laughs>
มีแต่ไข่กับป่วย แม่นบ่